สำหรับคมRecapวันนี้นะฮะพาไปอยู่ที่วงการบันเทิงสักหน่อยครับเพราะว่าเรื่องล่าสุดที่หลายคนจับตามองนั้นนะฮะเกี่ยวเนื่องกับพระเอกดังอย่างคุณเกรทวรินทรครับที่ล่าสุดเนี่ยสื่อมวลชนนะฮะเข้าไปสอบถามคุณเกรทครับว่าคุณเกรทเนี่ยนะครับใช่พระเอกอักษรย่อกอหรือเปล่าครับที่พี่อาร์ตพศุตม์ก่อนหน้านี้นะฮะได้ออกมาบอกว่าเป็นคนที่แทงข้างหลังเพื่อนนะฮะใช่คนนี้หรือเปล่าฟังคำตอบจากพี่เกรทดีกว่าครับได้เวลาออกมาชี้แจงแล้วนะฮะสำหรับพระเอกดังอย่างคุณเกรทวรินทรปัญหาการครับที่ล่าสุดเนี่ยนอกจากถูกถามเรื่องของหัวใจแล้วนะครับยังถูกถามเรื่องพระเอกที่โดนอักษรย่อว่าเป็นพระเอกกอหรือเปล่าที่ก่อนหน้านี้พระเอกรุ่นพี่อย่างคุณอาร์ตพศุตม์นั้นนะครับได้ออกมาบอกว่ามีพระเอกกอท่านหนึ่งนี่แหละฮะเป็นคนแทงข้างหลังทำให้ตนเองนั้นไม่ได้ต่อสัญญากับอดีตสังกัดเดิมนั่นเองเมื่อประมาณ สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาครับซึ่งคำถามนี้นะฮะถูกถามไปที่หนุ่มเกรทวรินทรครับซึ่งคุณเกรทเนี่ยก็ตอบแบบชัดเจนอย่างนี้ครับว่า
จริง ๆ ไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
อืม
แต่ว่าก็จริง ๆ ก็เห็นข่าวมีมีคนส่งให้ดูบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าพี่อาร์ตไม่ได้หมายถึงผม
เออ
แล้วก็จริง ๆ ก็ไม่ใช่ผมจริง ๆ เพราะว่าผมไม่มีลักษณะการกระทำแบบนั้นแน่นอน
เออ อืมอืม
โดยสื่อมวลชนถามครับว่ากับประเด็นที่พี่อาร์ตนั้นออกมาพูดถึงเพื่อนนะฮะออกมาแทงข้างหลังนั้นแล้วก็มีคนโยงมาที่เราเพราะว่าเป็นอักษรย่อพระเอกกอไก่นั่นเอง
เออมีโอกาสก็ได้พูดคือจริง ๆ คนก็จะคิดกันไป อาจจะเป็นเราบ้างมีกอไก่อะไรเงี้ยก็อาจจะมาถึงเราอะไรเงี้ยแต่ก็ดีครับที่ได้พูดเพราะว่าไม่ไม่ใช่เราแน่นอน
พี่เกรทครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีข้อมูลครับว่าคนที่แทงข้างหลังเนี่ยเป็นคนรุ่นเดียวกันด้วย
เคลียร์มากๆเพราะว่าพี่อาร์ตเป็นรุ่นพี่ผมนิดหน่อย
เออ
ใช่
ไม่ได้เข้าวงการมา
แต่ว่าพี่อาร์ตเข้าวงการมาก่อนผมครับ
อืมอืม
ใช่ แล้วก็ได้เจอกับพี่อาร์ตตามงานช่องก่อนหน้านั้นอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ไม่ได้มีประเด็นอะไรกันแน่นอน
พี่เกรทครับเรื่องนี้เนี่ยกระทบกับชื่อเสียงพี่เกรทหรือทำให้พี่เกรทเสียหายอย่างไรหรือเปล่าฮะ
เออไม่มีนะครับไม่มี
และนี่แหละครับหลังจากนั้นนะฮะเมื่อคลิปดังกล่าวเนี่ยได้ถูกเผยแพร่ออกในโลกออนไลน์เนี่ยคุณอาร์ตพศุตม์นะครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวครับระบุครับว่าคนที่โดนโยงนั้นนะครับไม่ใช่หนุ่มเกรทวรินทรแน่นอนเพราะเกรทนั้นเป็นคนที่น่ารักครับซึ่งนอกจากนี้เนี่ยหนุ่มเกรทนั้นได้เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณหนุ่มอาร์ตพศุตม์อีกด้วยครับกับประเด็นอักษรย่อแทงข้างหลังเพื่อนนะฮะจะเป็นใครนั้นนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปครับบอกเลยครับว่าเรื่องไม่คมพี่ฟีไม่พูดครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ